สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมผู้นิยมชมชอบพระเครื่องหลวงพ่อกวยนะครับโดยเฉพาะในทางของพระย้อนยุคนะครับวันนี้ผมต้าอุทัยนะฮะ ก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมานำเสนอ ของปีหกเจ็ดนะครับรุ่นศิษย์มีหลักนะครับก็คือภาพถ่าย หลังตะกรุดนั่นเองนะฮะก็คือภาพถ่ายแบบนี้ เป็นภาพถ่ายขนาดเล็กนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยเป็นอ่า เป็นรูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะย่อมาจาก ภาพถ่ายยันคู่นั่นแหละนะฮะ นี่ฮะด้าน นี่ก็มียันครูนะครับ แล้วก็ด้านด้านด้านไหล่ซ้ายหลวงพ่อก็เป็นยันท่อผีเสื้อนะครับผม ด้านล่างก็เป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับลองใช้กล้องดูนะไม่รู้ชัดป่ะ อ่านี่ฮะ หลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับผม วัดโคสิตารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาดูลวดลายนะครับผม อันนี้นะครับ การส่องด้วยแสงไฟก็อาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่า เพราะว่ามันจะเป็นการเลี่ยมจะเป็นนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับเวลาส่องจะมีแสงกระทบลงไปนะฮะ นี่ด้านนี้นะครับเป็น ยันครูนะครับผม นี่นะฮะ ด้านขวาด้านด้านซ้ายมือหลวงพ่อด้านขวาเราก็คืออ่ายันเทาะผีเสื้อนั่นเองนะครับผม ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูลายนะฮะลายเม็ดสี จีวร ด้านหน้านะครับดูด้านหน้าก่อนอ่าแล้วก็ ดูอีกสักองค์หนึ่ง ภาพรุ่นนี้นะครับเป็นปีออกมาใหม่นะครับขนาดกระทัดรัดขนาดเล็กนะฮะ เห็นไหมครับสวยๆ นี่ฮะ ตัวหนังสือนี้จะส่องดูยากนิดนึงเพราะว่ามันนูนนะครับแล้วก็มันจะเกิดการหักเหของแสง นี่ สวยๆนะครับนี่ เดิมๆจากวัดนะครับชุดนี้ล่าสุดผมไปเช่าจากวัดมานะครับห้า ห้าบานแต่ที่ผมเองเช่าไว้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบบานได้นะครับยี่สิบรูปได้ นี่นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับ ให้น้องๆหนูๆนะครับเอาไปคล้องป้องกันตัวเองนะครับรุ่นนี้มีประสบการณ์นะฮะ มีรีวิวนะครับผมกับเกี่ยวกับสัตว์มีพิษนี่นะครับชะงักนักแลนะฮะ ดูด้านหลังครับผมนี่นะด้านหลังเป็นตะกรุดนะครับสามดอกนะฮะ มีเงินมีทองเงินนาคนะครับเพราะว่า มีทองแดะทองนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเงินแล้วก็ คงไม่ใช่เงินแท้นะครับแล้วก็มีตอกตอกยันด้วยนะครับตรงนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่ายันอะไรนะครับผมไม่ได้ดูรายละเอียด ก็ทองแดงนะครับผมก็คือเงินทองนาคนั่นเองสวยๆนะครับ องค์นี้ นี่นะฮะ รูปถ่ายรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับออกมาใหม่ก็จริงนะฮะใหม่ๆนี่แพงมากนะครับบานหนึ่งห้าหกร้อยเจ็ดร้อยเลยนะฮะ ตอนนี้ราคาไม่ถึงนะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะ ราคาจับต้องได้สบายๆนะครับผมก็เก็บไปเรื่อยนะครับ ทีละองค์สององค์นะฮะณปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่าที่วัดหมดหรือยังนะครับอาจจะยังมีนะครับผม ผมไปก็ไปกราบหลวงพ่อก็เช่ามาเรื่อยๆนะครับทีละ ห้ารูปห้ารูปนะครับห้าบานห้าบานนะฮะ เหมาะมากๆนะครับนี่คือเลี่ยมกันน้ำอย่างดีมีห่วงพร้อมคล้องได้เลยนะครับหรือใครจะไปเลี่ยมทองก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่แพงนะครับ ถึงทองจะแพงก็คือใช้น้ำหนักไม่เท่าไหร่นะก็ไม่แพงเท่าไหร่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับให้น้องๆหนูๆคล้องได้นะครับหรือว่าท่านสุภาพสตรีคล้องได้นะครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกมาที่วัด นะครับผม จะเช่าบูชาจากผมก็ทักไลน์ผมมาได้เลยนะ ผมจะขึ้นไลน์ไว้ให้นะครับทักผมมาได้เลย ราคาไม่แพงนะครับบวกราคาวัดจากวัดนิดหน่อยนะครับรวมค่าส่งก็ ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เช่าหาจากผมรับประกันพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่นะครับณปัจจุบันก็ยังไม่เห็นมีของปลอมนะครับผม อ่าวันแล้วก็วันนี้ผมจะไม่มาได้ชี้ตำหนิอะไรนะเพราะว่าผมก็ เพิ่งมีเวลามาทำเหมือนกันยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ช่วงนี้นะฮะ การบีบรูปให้เล็กลงนะครับจากรูปใหญ่เห็นไหมฮะ ยันก็จะขาดนิดนึง อ่าองค์นี้ไม่ขาดนะองค์นี้ องค์นี้ก็จะขาดเขาต้องม้วนขึ้นไปข้างบนหน่อยหนึ่ง นี่ สวยๆนะครับ บอกได้เลยนะว่า คล้องได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ เด็กๆนะครับน้องๆหนูๆนะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่ จะเช่าบูชาไปให้ลูกๆนะครับไว้ป้องกันตัวยามค่ำคืนหรือว่ายามเดินทางไปไหนไกลๆนะครับก็ มีติดตัวไว้ก็ดีนะฮะ เพื่อความสิริมงคลนะครับและปกป้องคุ้มภัยนะครับ จากพยันตรายต่างๆนะครับผม ก็ อี พี นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม มานำเสนอของดีให้ชมนะฮะ และส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากจะเช่าบูชานะครับ ก็ทักผมมาได้เลยนะครับผม ทาง ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ อ่า ไอ ดี ไลน์ คือตาต้าคิงผมจะขึ้นให้นะครับ ผมจะไม่ทักหาท่านก่อนนะครับ เพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพนะ ใครที่เช่าหาจากผมก็ทักหาผมเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่ทักหาท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ